อ่ะ ข่อยขึ้นก่อนเนาะ
ขึ้นก่อน อ่ะ ไปจังไหน ไปจังไหน
อุ้ย อุ้ย คือใหม่แท้อ้าย
อุ้ย ปัดดากนี่นะ เดี๋ยวบ่ รถอ้ายสีดำ
อุ้ย ปัดอยู่ดอก
เอาขึ้น ขึ้น อ้ายสิปิด
ไปเฝ้า ไป เอาไป ฮะ ฮะ ไผละนั่น ไผละนั่น
ไปเที่ยวนำเอื้อยบ่
ไปเที่ยวไส
ไปไสก็ไป ไปหม่องใดก็ไปโลด มื้อนี้ไปสิมีคนมาหา
ผู้ใดสิมาหาเจ้า
เอาก็อ้ายบุญจันทร์ละเนาะ
โอ้ย บ่ไปดอกเด้อ ขี่มอเตอร์ไซค์แดดก็แดด
โอ้ย โตกะเนาะ เพิ่นออกรถใหม่แล้ว บ่ไปนำมันบ่เอ้ย
อีหลีนะ เดี๋ยวๆ ไปอยู่ ออกรถใหม่รถอีหยัง
เอาก็รถเก๋งแล้วเนาะ ว้าว เพิ่นบอกเอื้อยอยู่
บ่
แม่น
อุ้ย แบบนี้ก็บ่แดด
ไง แน่นอน ไปเที่ยวไสคิดหม่องไว้เลย
ข้อยก็อยากไปเที่ยวแบบคาเฟ่หรูๆ แอร์เย็นๆ จังซี่แหละ นั่งรถเย็นๆ ไปนำพร้อมได้ บ่แม่นตากแดดตากลมไปได้
ไปเซลฟงเซลฟี่เนาะกับ
แม่น ถ่ายรูปสวยๆ จังซี่ หามุมสวยๆ ชิค
ๆ เอาจังได๋ มันก็ต้องแบบ อุ๊ย เนาะ เฮาย่างลงจากรถเก๋งจังซี่ มันก็
ข่อยไปนำเด้อ สรุป
ได้เลย
ว่าแต่นัดจักโมงนี่
จักหน่อยก็มาแล้ว นาฬิโมงบ่มี จักหน่อยก็มาแล้ว ได้ยินบ่
เสียงรถลาวบ่นั่น
แม่นแท้ๆ ล่ะ บ่มีไผขี่รถเก๋งเข้ามาแถวนี้ดอกถ้าบ่แม่นลาว
เนาะ ตื่นเต้นเด้วะ
เบิ่ง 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 ส่องเบิ่งนางอ้อย ส่องเบิ่ง
สีใดวะเอื้อย รถคันสีใด
เอื้อยก็บ่เคยเห็นคือกันล่ะ แล้วว่าแล้วออกมาใหม่
มาแล้วสาวๆ พร้อมแล้วบ่
พร้อมแล้วอ้าย ไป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 เลยเนาะ
เฮาสิไปเที่ยวไสดีล่ะ
ข่อยสิไปคาเฟ่
เออ ไปนำกันนั่นล่ะ
ไปได้ทุกที่
ไปเลยอ้าย
ปานนั้นสิบ่ไปนำเอื้อย
ซื้อมาใหม่ๆ ออกสดเลย
ว้าว ปาดโต คือคัก
จังใดล่ะนาง
ไป ไปซั่น ไปเฮา
เป็นจังใดล่ะ ปานนี้สิบ่อยากไป
ข่อยนั่งทางหลังก็ได้
บ่ นั่งหลัง
เออ
ไปขึ้นก่อน
อ่ะ ข่อยขึ้นก่อนเนาะ
ขึ้นก่อน
อ่ะ
ไปจังไหน ไปจังไหน
อุ้ย อุ้ย คือใหม่แท้อ้าย
อุ้ย ปัดดากนี่นะ เดี๋ยวบ่ รถอ้ายสีดำ
อุ้ย ปัดอยู่ดอก
เอาขึ้น ขึ้น อ้ายสิปิด
เอา เอา เอา
ไปแล้วบ่นี่
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ
ดากบ่เปื้อน
อุ๊ย อ้ายก็เนาะ เว้าคือแท้
เอา
ปัดออก ปัดออก ขอเกิบนำนี่บ่อ้าย ขอเกิบนำนี่บ่
ขอเกิบนำ ขอเกิบนำ ออกมาใหม่ ออกมาใหม่
มาเลยอ้าย มาเลย ฟ้าวอ้าย ฟ้าว ไป เอาไป ฮะ ฮะ ไผละนั่น ไผละนั่น อีหยังอ้าย ไผเด้ ฮะ เดี๋ยว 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 อีหยังเกาะ อีหยัง อีหยัง
อีหยังล่ะ
ว่าจังได๋เกาะ ว่าจังได๋เกาะ
เอารถ เตารถข่อยมาเด้นี่ เราพันจ่ายค่ารถข่อยอยู่
โอ้ย ไสว่าออกสด
เออ
คือได้ว่าเซารถ
อ้ายเสื้อดำมันแหม เว้าแฮงๆ ให้ข่อยฟังเบิ่งดู
เพิ่นเซารถข่อยมา เพิ่นบ่ทันได้จ่ายเงินค่าเซาข่อย เพิ่น
ค่าเซาก็บ่ทันจ่าย
เพิ่นว่าเพิ่นสิพาผู้สาวไปเที่ยว
ก็ซื้อกาแฟให้ได้ป๋องหนึ่งก่อน บ่ได้จ่าย
โอ้ย บอกแต่แรกซั่นน่ะ
โอ้ย
โอ้ย
ยังก่อนนี่
บอกว่าซื้อสด บ่ได้ดอก บ่ได้ดอก
เนี่ย ลงมาก่อน